อิจฉาละสิ
ชาแล้วสิได้ทำต่อ
ไม่ได้เลย
โอเค
อย่าอ๋ออ๋อไปรับเปล่าอ่ะ
หายใจเข้าเข่าตึงศอกตรงหายใจออกงอศอกงอศอกมาด้านปลายเท้าอ่ะ
อ๋อสองมาได้ นี่เหรอ
อ่ะอย่างพระสุ
มาอย่างนี้ถูกไหม
เยี่ยม one เป็นยังไงมั่ง
ได้เยอะ
two อดทนนะคะ ที่เก่งมากจ้ะจัว four and five ทีนี้อาจารย์ต้องการให้ผลักขาเข้าหาตัวโดยที่ไม่ต้องเอาศีรษะขึ้นมาโอเคไหม
ผักขาเข้าหาตัว
ได้ค่ะ
ฟิกกระดูกสันหลังกับศีรษะไว้กับพื้นอ่ะ
ผักขา ไม่เอาอย่างนี้ไง
เปลี่ยนขานี่ไง
อ๋อ มือหัวไม่ต้องขยับขึ้นเอา
โดย อ่า
ไม่ต้องไม่ต้องดันศีรษะขึ้นมาโอเคไหม
เอาข้างขวาก่อนนะข้างขวาก่อน
เอาขาเข้าหาศีรษะพันให้ดีข้างขวาก่อน
ข้างขวาก่อนสตาร์ทด้วยขาขวา
แล้วคุณตาล่ะคะพันหรือยัง
ฮะ
ยังไม่พันเหรอ
ก็ยังไม่ยกขา
ยังไม่ยก
อ๋อถ้ายังขาเอออาจารย์ก็ทำอ่ะหายใจเข้าเข่าตึงศอกตรงหายใจออกผลักขาเข้ามาศีรษะไม่ต้องขึ้นมานะคะ
โอเคยก
แล้วรับรู้ความรู้สึก one two three four and five
โอ้ยมันวิ่งจุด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 เลย
เยี่ยมเลยประสุให้มันวิ่งนะ
เออมันวิ่งจุดจุดจุด
จากนั้นอาจารย์ต้องเอาขาซ้ายไปพาดหน้าขาขวาแล้วเอาเอาเอามือเอาเอาเชือกไปคล้องเอาขาไว้เป็นการงอ
อ๋อโอเค
ถูกต้อง
ยังได้
ขาพาดมาค่ะประสาน
เดี๋ยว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 
ใจเย็นใจเย็น
อ่ะโอเคไหมคะเยี่ยมมากหายใจเข้าก่อนค่ะศอกตึงหายใจออกงอศอกม้วนม้วนม้วนเชือกมาวางหน้าผากชิดเข่าค่ะ one
มือต้องยกไหม
ไม่ต้องยกตัวขึ้นมาทีประสาน two พี่โอ้โหขาคุณตาก็ไม่ได้ตรงจุดประสงค์ของท่าเลย
เดี๋ยวอาจารย์ข้างนี้ขาเจ็บ
เอาละ ที่โอเค four and five เป็นไงมั่ง
โอ้ย
หลังหลังเท้าหลังเท้าเจ็บที่ขา
ดีไหมแบบนี้
ดีค่ะแต่มันยืดได้เยอะเลย
อ๋อ เจ็บไอ้ตรงเนี้ย หลังเท้าไม่ถึงที่ขา
เสียเงินแล้วต้องให้ได้ประโยชน์อันนั้นจะซ้าย
ไม่รู้ว่าทำไม
exercise exercise แต่ตรงนี้
แต่
ดอกบัว
ที่อาจารย์อยากให้คุณตาเนี่ยวางตำแหน่งขาเหมือนคุณตุ้งอ่ะจะได้บิดเอ็นร้อยหวายไปในตัวอย่างที่สุด
เนี่ย
เจ็บตรงข้อสะโพกอาจารย์
อ๋อเจ็บใช่ไหม โอเคถ้างั้นไม่ต้องเอาอาจารย์เก่งมากนะจ๊ะ
นั่งดูอาจารย์ไม่ได้
โอเคหายใจเข้าค่ะหายใจวางหน้าผากชิดเข่า one
แต่ข้างนี้อาจารย์
two three เยี่ยมมากเลยนะจัว four and five
โอ้ยได้เยอะได้เยอะได้เยอะ
จากนั้นสองข้าง สองข้าง นะฝึกใช้ไปฝึกพันไปเดี๋ยวเราจะชินกับเขา
ตัวเองนี่น่าจะใช้คุ้มที่สุดแล้วมั้ง
หายใจเข้าค่ะและหายใจออกวางหน้าผากชิดขาลงไปเยี่ยมเลยพระสุดอย่างนั้นเลย one สุดยอดเลย two เก่งมากอืม three four and five จากนั้นดันลำตัวขึ้นมาสู่ post boat post boat ก็ใช้เชือก
ว่า
ประคองลำตัวไว้ เยี่ยม
ว่ายลงเลย
One อ่าอย่างนั้นเลยนะคะอ่าวางกับพื้นก่อน วางกับพื้นก่อนนะคะโพดโพดสาวเชือกให้ดีค่ะ สาวเชือกให้เหมาะมือค่ะ อ่ะยกสาวเชือกให้เหมาะมือนะคะ หายใจเข้าขึ้นมา one two เยี่ยมมากว่าตัน ขึ้นมา three แล้วศอกหนูต้องงอสิลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
four ไม่มีบอตันแล้วอาจารย์จะขำไหมเนี่ย
เป็นตุ๊กตาลมลุกเลย
ไม่มีบอตันแล้วอาจารย์จะขำไหมเนี่ยอ่ะแกยังงออ่ะ
มันก็ต้องมีหลากหลายอารมณ์
อ่ะยกขึ้นยกขึ้น เยี่ยมงอศอกอย่างคุณตุ๊กเห็นไหมอย่างคุณตาดูทุกคนสิคะ one two three four and five จากนั้นงอเข่าฝา
งอ
งอเข่าฝาขากบ
ดูว่างออยู่บนนี้นั่นแหละ
มาที่ใจ
ไม่ตกใจอาจารย์ก็บอกว่าวางลง
ทำยังไง ทำไม
แล้วเราก็ว่างอจากนั้นงอเข่าขวาเราก็ว่ามันงอยังไงนะ
เจ็บมือหมดแล้ว มือแดงหมดเลยอ่ะ
ใช่ใช่
เรายังไม่ชินกับเขา
งอเข่าขวา
อ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าอย่างนี้พอไหมล่ะบอตันเลย
โอ้ยเจ็บมือหมดเลยเนี่ย
พอไหมเนี่ย พอไหมเนี่ยพอไหม พอไหมถ้าทำสองทบอ่ะ มันจะได้น้ำหนักขึ้นมาอีกแล้วพระสูลองสองทบดีไหม
ไม่ไม่อย่างนี้ก็ได้แล้ว
นี่ค่ะ
พระสูชอบใช่ไหมตามใจโอเคนะคะยกขึ้นมา
อ่า โอเคไหม
วางกับพื้นก่อนเอาหน้าผากชิดเข่าก่อนวางกับพื้นก่อนลูกโบตันเลยหายใจเข้ายกอก หายใจออกวางหน้าผากชิดเข่า จากนั้นสาวมือไปสาวมือไปลูกสาวมือไปเยี่ยมมากอ้าวโบตันอย่างนั้นเลยลูกอ่า one อ่าผมหลุดลงมาเลย two เยี่ยมมากเลยจ้ะจัว three เยี่ยมโอ้ four and five หายใจเข้าเข่าตึงศอกตรงหายใจออกยกเข่าขึ้นมา ยกขึ้นมา one อย่างไรจ้ะจัว two อ่าโพสโพสของจัวดีมาก three four and five another side
โอ้ย
เยี่ยมไหมป้าสุยิ้มสงสัยจะชอบ
ใช่มันทำได้ไม่งั้นทรงตัวไม่ได้ปกติมันจะหงายหลังเลย
ถามน้องสิว่าทำได้ไหม
เออ
อ่ะบอตันเลยตำแหน่งขาผิดลูก
เดี๋ยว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 
อ่าโอเคมาคะพอพอวางหน้าผากชิดเข่าต้องสาวเชือกเลยนะคะหายใจเข้ายกอกหายใจออกวางหน้าผากชิดเข่าอ่าอาจารย์จะยังไม่นับนะคะจนกว่าจะชิดที่สุดยืดเหยียดกระดูกสันหลังลงมาด้วยจ้าบอตันกระดูกสันหลังหนูจะเก็บไว้ทำไม one two three four and five หายใจเข้าเข่าตึงศอกตรงและหายใจออกยกขึ้นมา หายใจเข้าเข่าตึงศอกตรงหายใจออก งอศอก เก็บเชือกมาเก็บเชือกมาวางหน้าผากชิดเข่าอย่างนั้นเลย one two three Four and five
โอ้ very beautiful อ่ะดีมากมากเลยปกติยกไม่ขึ้น
<laughs> ชอบไหม เหรอ
อืมต้องใช้อันนี้โอเคเลยยกเลิกเลย
ดีเพราะอาจารย์ก็บอกตรงๆอาจารย์ไม่เคยฝึกโดยใช้อุปกรณ์แล้วอาจารย์ฝึกแบบเนื้อเนื้อเต็มเต็มฝึกแบบดิบๆแบบคือคนโบราณฝึก
ร่างกายมันไม่เหมือนกันอ่ะ
อาจารย์ก็ไม่ได้สั่งให้ตัวเองเห็นไหมอาจารย์สั่งให้นักเรียนหกคนอาจารย์ไม่ใช้
อาจารย์ไม่ต้องใช้แล้วระดับอาจารย์
อ่าทีนี้
อาจารย์ยืดเต็มที่แล้ว ใช่ของอาจารย์นั้นเปิดหมดแล้วทุกอย่างนั้น
ทีนี้อ่ะ อืม ดีมากเลยแบบนี้อาจารย์ต้องการให้ pose boat อีกสักครั้งได้ไหมอาจารย์เห็นท่าทาง
ได้ค่ะ
pose boat ใช้เชือกแล้วน่าจะดีแต่อาจารย์ต้องการสาว
เออ
เพราะโบตันยังอ่อนโพสพอ pose boat เราก็สาวเชือกมาสาวเชือกมา
งั้นนั่งไม่อยู่
ก็นั่นแหละอาจารย์ถึงจะทวนใหม่ไง นะคะ pose boat ชกก็ชกชกกับโบตันก็จะมีปัญหาเรื่อง pose boat คนอื่นไม่มีปัญหานะคะอ่ะ
วันเดียวเข็มขัดนับปี ใช่
<laughs> นี่พูดถึงเอากลับบ้านเราไปซักได้นะแต่ละวันทุก้เอากลับบ้านนะ
ได กลับบ้าน
นะเอากลับบ้านนะซักของตัวเอง
ไม่ต้องซักก่อนยังใหม่อยู่
โอเค
ไอ้ <laughs> วันนี้ไม่เป็นไรวันนี้ไม่
ไว้นี่ก่อน
อ่ะยก
เป็นไร
ได้
แล้วตามใจใครจะซักเอาไปใครไม่ซักโอเค หนูงอสิลูกงอศอกสิโบตันลูก ฟัง ขึ้นมาลุกจะอ๋อแค่นี้เป็นอะไรทำทูสาวเชือกมา วางหน้าผากชิดขาลงไป ที่ four and five วางลง
เห็นไหมเหมือนกันเลยสองคนพี่น้อง
โอเค จากนั้นลงนอนลงไปแล้วแล้วดันลำตัวขึ้นมาเป็นตัววีอย่าง lower back นอนลงไปไปทั้งนอนนอนไปทั้งเชือกเลย ไป ยกขึ้นมา ยก เยี่ยม
โล
อ่าเก่งมากเลยค่ะคุณตู้ประสุทธิ์ละคะ
โลแบก
ยังยังไม่ขึ้น
อ่ะ one
โลหรือสูงอะ
มัน low ก็คือต่ำอะ high ก็ขึ้นเข้า ออกหนึ่งนะคะโอเค เข้าเข้าเข่าตึงศอกตรงออกหนึ่งวางลงไปอย่างนั้นเข้า
มันต้องสาวเชือก วันนี้ยาก
ออกสอง
โอ้ย
ไม่ได้เชือกยังไม่ได้ระดับ
เข้า ออกสามไม่ต้องสาวแต่เราใช้ศอกนะศอกไปด้านข้างให้ไกลตัวเชือกไม่ต้องสาวอะ โอเคนะคะเข้า
เมื่อเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ได้ระดับอีก
ออกหนึ่ง อย่างนั้นเลยค่ะคุณตาเข้างอศอกไปด้านข้างออกสองเยี่ยม เข้า
ยังไม่ได้
ออกสาม เข้า ออกสี่ใครทำได้ทำเข้า ออกห้าเยี่ยมมากคุณตาคุณตู้เข้า ออกหก เข้า ออกเจ็ดเยี่ยมอ่ะเข้า ออกแปดเออมีประโยชน์เลยเข้า
เจ็บมืออ่ะ
ออกเก้าโอเควางเป็นยังไงมั่ง
โอเค
เจ็บมือ
ปกติมันจะปวดท้องใช่ไหม
แต่ว่าไม่เจ็บ
อ่าใช่
แล้วพอเราใช้เชือกมันเป็นไง
มันช่วยอ่ะ
ไม่ไม่เกร็งไม่เกร็งท้อง
มันช่วยได้เยอะเลยอาจารย์
ไม่เก่งเหรอถ้าอาจารย์ไม่เคยใช้เลยใช้ดีไหม
ดี
ดีค่ะ
อาจารย์ลองท
ไม่
<laughs> ยกให้เลยค่ะ
ฉันทำไม่เป็น
เจ็บมือหมดเลยอ่ะ
เนี่ย
ดีไหมอย่างนี้
ดี
แต่ถ้าเราไม่มีอะไรเลยมันหนักกว่าใช่ไหม
หนัก
ใช่
ค่ะ
แล้วมันจะล้มด้วย
หนักท้อง
หนักท้องใช่ไหม
เพราะมันเกร็งท้อง
ไม่ถ้าดีจะได้สั่งให้ตัวเองแล้วฝึกคนเดียวเลย
อาจารย์ไม่ต้องสั่งหรอกโหระดับอาจารย์
จานไม่ต้องแล้ว ระดับอาจารย์ไม่ต้องใช้แล้ว
อาจารย์ลอง
ไม่เอาอาจารย์ไม่
คืออาจารย์ไปมัธยมแล้วอาจารย์จะมาอนุบาลคงไม่ได้
อาจารย์มหาลัยแล้ว
เห็นไหมอาจารย์ไม่สั่งให้ตัวเองเลย
ใช่ นั่นแหละว่าอาจารย์ไป
เห็นไหมอาจารย์ทำท่าจะสั่งหลายวันไม่สั่งสักทีเพราะใจไม่ชอบ
ระดับ มันช่วย
ใจชอบ
แต่พวกเรา
มันช่วยนักเรียน
นิดนึง
อะช่วยได้
ได้มันช่วยนักเรียนได้เพราะนักเรียนยังไม่ถึง
ใช้ช่วยนักเรียนได้
ใช่
โหเรานั่งนี่
เนี่ยทำยังไงจะโพสโพสของโบตันกับจัวจะจะได้สวยเหมือนคนอื่น
เดี๋ยวแต่อาจารย์
โอ้เรื่องทรงตัวกับก้นนะไม่กับก้นนั้นแบบว่า
ทรงตัว
ฮะ
มีเทคนิคอะไรไหม
ต้องต้องหัดทรงตัวกับก้นนั่นแหละถูกแล้วกับก้นแล้วนั่นแหละ
ใครมีเทคนิค
โอ้
ใช่ใช่
นี่ก็คือเทคนิคสุดๆก็มีเชือกเนี่ย
เจ็บมืออาจารย์เจ็บมือ
ถ้าทำแบบนี้แบบนี้ก็คงไม่ได้ใช่ไหม
อันนี้ก็น่าจะได้เพราะว่ามันก็ช่วยระดับหนึ่งนะมันก็โอเคนะ
เจ็บมือไปหมดเลย
เนี่ย
What
มันมีที่ยึด สมาธิ
วางหน้าผากชิดเข่าเยี่ยมมากทำอย่างป้าสุเห็นไหมคะดูจากคุณตุ้งคุณตาขาศอกต้องไปงอวางที่หน้าเข่าอย่างป้าสุเห็นป้าสุไหมคะป้าสุดีมากเลยนะยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะ
ดี
ได้เยอะ
ดูป้าสุ เยี่ยม
นอนกับก้นไอ้นั่งกับก้นไง
โอ้ย
แล้วมันก็อยู่
ใช่ใช่
นั่ง
เฉย
สวยมากกางขาออกมาเลยกางขาออกมา
ไม่ได้ ทำกับอะไรดีอะ
เอามือทำตะขอที่นิ้วโป้งเท้าสิคะคุณตุ้ง
เข้าใจคำว่านั่งไม่ได้ เข้าใจคำว่านั่งไม่ได้
แล้วงอศอกงอศอกก่อนงอศอก งอศอกแล้ววางหน้าผากชิดเข่าเข่าตึงวางหน้าผากชิดเข่า
ไม่ได้
งอศอกสิคะเหยียบวัน ทู จินตนาการเอาคางไปจิ้มขุนหน้าแข้งไว้กระสุ หน้าศีรษะเชิดตามองต่ำสิถึงจะสวยทางนั้นเนี่ยนี่สิเหยียบวัน
อ๋อเนี่ยดูดิ
ทูป้าสุสวยมากเลยดูป้าสุนะ
เออไม่สุดสวยมาก
เห็นไหมดูอ่ะขาป้าสุไปป้าสุไป จากนั้นก็ค่อยกลางออกมา แล้วทำไมจ้วยอย่างนั้นล่ะลูก โอ้ยของโบตันแปลกเนาะ ต้องฝึกแบบนี้ก้องแก๊งไปก่อนนะเพราะเขาก็พยายามแล้วแต่ไม่ได้ หนูนี่ มือจับตะขอที่สิ
โอ้ยยิ่งเจ็บนิ้ว
แล้วเห็นไหม ยกขึ้น
เจ็บนิ้ว
กลางออกแล้วข้างข้างทิ้งศีรษะออกไปเยี่ยมมาก
นี่เสียงอ้างตลอด
one two ทรงตัวไม่ได้
ตุนแรง
ที่
ตุนแรงไม่มีพอตุนแรง
four and five คุณตาขาเข่ายังงออยู่นะคะ
ตาเขายาวเลย
นะขาเขาเข่าเขางอเนาะไม่ตึง
เขายาว
ถ้าแต่ทรงตัวได้อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วโอเคนะคะ ถ้าเกิดยกขาขึ้นมาแล้ววางนี่ลองดูให้จานดู
ๆไม่ถึง
โอ้ มันโทรศัพท์
อะไรนะ
ไม่ไม่ไม่
นะ
โทรศัพท์
นี่นี่ลองวางนี่ option แรกคือต้องวางง่ายที่สุดแล้ว
อ๋อ โอ้ย
นี่เห็นไหมคะหนูจับมือขวาอาจารย์จะจับปลายเท้ มือซ้ายจับอย่างถูกต้องกับคุณตุ้มหายใจเข้าผลักไปหายใจออกกดลงมา ออก
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ถูกต้องค่ะเข้า ออกสอง เข้า
นางเก๊กเลย
เยี่ยมออกสาม เก่งมากป้าสุเข้าดีขึ้นเลยป้าสุเมื่อก่อนทำไม่ได้
ใช่
ออกสี่ จากนั้นนะคะยกขึ้นมา one two เยี่ยมที่กระดูกสันหลังยืดไป four and five another side
โอ้
เยี่ยมมากเลยนะคะคุณตุ้มกับพี่สุ
โอ้
มีการพัฒนามาแก้จานลืมดูคุณตา another side
ตา
อ่ะอย่างนั้นค่ะจัวโอ้โหจบ เอ้าโอ้โห
โอ้ ตัว
เก่งมากเลยเดี๋ยวอาจารย์จะสอน
จะฆ่าตัวได้แล้ว
ทำแบบนี้ไปก่อน
อะไรลงส่ง
จัวทำนาลายลงสงและอาจารย์ดูนะเดี๋ยวอาจารย์จะมาดูอ่ะอาสนะคุณตุ้มอ่ะ อาจารย์เข้า ออกหนึ่งงอค่ะ เยี่ยมคุณตุ้มเก่งมากเข้า ออกสอง เยี่ยมมากเลยว่าสุเยอะมากเลยเข้าไม่ทรมานกันนะออกสาม เข้า ออกสี่
ข้างขวามันจะแข็งกว่าข้างซ้าย
มันธรรมดาเข้า ออกห้า ช้าช้ายกขึ้นให้สูง จินตนาการเหมือนโทรศัพท์ เยี่ยมมากเลยคุณตุ้มวางลง อาสนะถัดไปให้ยืดขาตรงแล้วมันจะตึงกว่าเดิม รับรู้ความรู้สึกนะคะว่าตรงเนี่ยมันจะค่อนข้าง ยากกว่างอเข่าเข้าหาตัวนี่ตึงอันนี้หย่อนลง โอเคเหมือนเดิมนะคะตำแหน่งขาตำแหน่งมือถูกต้องค่ะ
ด้านไหน
เข้า
ตาข้างขวา
เข้า ออกหนึ่ง รอนะคะรอเข้า ออกสอง เยี่ยมเข้า เข่าตึง ออกสามงอเข่าไปด้านข้างกดเข้า พอเข้าใจนะคะเข้าเข่าตึงศอกตรง ออกหนึ่งพลิกขากลับมาอย่างนั้นเลย one เยี่ยมมากค่ะคุณตา two เยี่ยม three four and five นาลายลงสงในอาสนะนั่ง มา
อัน
ข้างนี้ไม่ทำทีอาจารย์
ถึงจุดนี้แล้วมาถึงจุดนี้แล้ว
อันหน้าตาซ้ายก่อนนะ
อย่าอาจารย์ให้แน่นัตไซยกขึ้นมา
ต้องถ่วง
ไม่ต้องถ่วง ยกขึ้นมานัตไซได้แน่อ่ะจ้วเก่งมากเลยนะคะแบบนั้นเลยลูก ดูจ้วเห็นไหมเขาฝึกไม่นานนะเก่งนะ อ่ะลูกงอเข่าเข้ามาหนูหนูงอเข่าเข้ามา
งอเข่า
งอเข่าเข้ามา ยกขึ้น เยี่ยม เยี่ยม เข้างอเข้ามา อย่างนั้นเลยค่ะ อย่างนั้นนะคะ เอามือเนี่ยผลักขาเข้าไป แล้วคานไปด้านหลัง คานไปด้านหลัง คานไปด้านหลัง
ก็ step
คานไปด้านหลัง if you can ก็ใช้เชือก
ดึง
อย่างนั้นเลยค่ะ อย่างนั้นใช่ไหมตะคริวใช่ไหม
โอ้ยเจ็บ
ใช่
อ้าวไม่ได้ทำนานเจ็บ
กล้ามเนื้อมันไม่ได้ยืดมานานแล้ว
เจ็บ ข้างขวามันจะไม่ค่อยดีไง
โอเค นั้นเราจะฝึกท่านี้ก่อนนะ ให้หายเจ็บ เพราะว่าไม่ได้ทำนานแล้วใช่ไหม
ใช่นานไม่ได้ทำแล้ว
ใช่
โอเค
ตั้งแต่มีบอลเข้ามา
ไม่ค่อยทำเลยมันก็เลยตึงไปหมด
ก่อนมีบอลก็นานๆทีพอมีบอลเข้ามาแทบจะไม่ได้จับ
ทีนี้มันก็ยืดยืดไปพอจะยืดหน่อยเอายืดไป
โอเคงั้นลองเอาบอลให้อาจารย์ที่อาจารย์ลองจะออกแบบตรงนี้ซิว่ามันจะไปได้ไหมนะคะ เอาบอลมาวางไว้ตรงด้านข้างของอาจารย์
อาจารย์ระวังนะเดี๋ยวหงาย
ปัดไป
บอลนี่มันยิ่งทรมานเรา
นะปัด ปัดไปด้านหลังลูก ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เพราะไม่มีอะไรจับ
ไม่มีอะไรจับอาจารย์กิ้ง
เอาคุณตุ้มลองปล่อยดิ
กลิ้งดิ
ไม่ได้
อาจารย์ไปได้
กลิ้งกลิ้งกลิ้งอาจารย์ระวังเดี๋ยวหงายหลัง
เดี๋ยวอาจารย์ตกบันได
โอเคได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่ได้อาจารย์
ได้
ฮะถ้านักเรียนทำได้ไหม
อย่าหาเรื่องค่ะ
หรือไม่ก็ลูกบอลต้องอยู่ที่ฝา
ลูกบอลต้องหนีหายไปแน่เลย
ลูกบอลต้องอยู่ที่ฝา
แล้วแล้วเมื่อกี้คุณตุ้มจับให้อาจารย์อยู่ไหมตอนนี้
จับอยู่
ไอเนี่ยปล่อยละแต่ว่าถ้าเกิด
โอเค ได้ได้ได้ลองทำดู
ได้ยังไงกว่ามันจะหันกลับมาบอลหนีอย่างเดียวเลย
เอาเข้าใจ
หนีมันบอลมันหนี
เอาบอลมันหนี
บอลมันหนีเอาที่ไม่ต้องใส่บอลก่อนมีได้เมื่อไหร่ค่อย option ใส่บอล บอลหนีจริง
อ่ะทำน้ำเนี่ยอาจารย์ก็คิดให้ คุณตากับโบตันนะ
คุณตากับโมตัน
ใช่เห็นไหมคะ
คุณเป็นผู้ที่ถูกเลือก
ตา
เห็นไหมคะและคานไป
คานไป
เออพัก
เห็นยังคะ เห็นยังคะ
เอาเพราะเราสองคนก้มไม่ถึง
เห็นไหมคะ มือ
ปัญหาไม่
เห็นไหมคะเห็นศอกอาจารย์ไหมคะจารนาผนังและดันศีรษะไป
อ่า
คิดว่าหนูจะจำได้ไหม
ได้ทำไมไม่ได้
อ่ะ ก็เอาให้อาจารย์
ได้เชื่อเถอะทำได้
ใช้กับผนังก็ได้ ตัวนี้ก็ได้
อ่า ไปทำดูไป
ยกก็เหมือนกัน
ตาเขามีนั้นค้ำเหรอจ๊ะ
นะคะ
มีลูกหรือค้ำ
มันไม่หายหงายท้องไปหรอก เพราะเขาทำไม่ได้
ใช่ อ่า
มันไม่สวยสักที
มันไม่ได้กลัวหงายท้องอาจารย์
กล้ามเนื้อไปไม่ได้
มันพับลงไม่ได้
ใช่
อย่างไรก็ถือว่าถูกต้องจ้ะคานมือไปลูก เอาศอกไประนาบผนังเลย
ตัวลงพับลงไม่ได้
เก่งมากจะถือว่าพลิกขาไปเอาไว้สามสิบห้าองศาลูกแล้วหนู
เอาไม่เอาฝาผนังนี้เหรอ
ไม่ผนังมันไม่ที่ตาไง
จะไปได้เยี่ยม
ไม่ไม่เดี๋ยวลองดูนะขอ
เยี่ยม
เอาผนังนี้
ลองดู
โอ้ย
เป็นไงบ้างหนู ตึงไหม
ให้ทำยังไงนะ
ไปได้ยัง
ก้มลงไปเลย
ก้มลงไปข้างล่าง
เยี่ยมมากเลยลูก
ต้องออกมานิดนึงไงเพราะก้นเรามีไง
เยี่ยม
ก้นมันจะติดผนังเกินไปไง
โอเคขึ้นมา ขึ้นมาเยี่ยม
โอ้ย มือมันจะ
ถูกต้องค่ะ
อ่ะ
นะคะ กระดูกสันหลังจะได้ไม่โค้งงอค่ะคุณตุ้ม ไป
กระดูกสันหลังพี่ตุ้มทำได้อยู่แล้ว
คานมือไปสิคะ ให้ศอกไประนาบผนังไว้
ของพี่โอเคไหม
โอ้
ของยิ่งกว่าโอเคอีกโอเค
ยิ่งกว่าโอเคอีกโอ้โห
เฮ้อ
พี่สุก็ ใช้ผนังยึดไว้มามากับผนังสิ
โอ้ยนั่นพี่สุไม่ต้องแล้วตัวไอแล้ว
นั่นแหละ
ตัวไอแล้ว
โอ้
ใช่
ของพี่สุพี่สุพับได้เยอะ
พี่สุ
โอเคพระสุเราปลดแขนออกมาสิ ไม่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 ปลดคานเมื่อกี้ทำท่าเมื่อกี้เนี่ยแล้วคานมาคานมา
เดี๋ยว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 ทำเบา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 
อ่ะบ้าบ้าแล้วคานมาคาน คานมาปลดมือมาคว่ำมือเลยคว่ำมือมา
โอ้ โอ้
กลางขวามาถูกต้องถูกต้องเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
พี่สุหลังตรงมากอ่ะ
เยี่ยม
ทำได้
ว้ายหัว
เห็นไหมคะ
มากไป
อีกนิด
หัวทิ่มหัวทิ่ม
อีกนิดนึงพระสุมีอนาคต ที่อาจารย์ไปหันไปมองไปคุยคุณตุ้งหน่อยไม่งั้นพี่สุไม่เสียท่าอย่างนี้หรอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
ว้ายหัวทิ่ม
ไป
โอ๊ย
ไป
เออ
คานมือไป
ฉันจะตกแล้วเนี่ยฉันไม่
คานมือไป
ระวังหัวทิ่มนะอาจารย์
ไม่ทิ่มไม่ทิ่มคานไปสิเอามือไปจับบล็อก
พี่จะ พี่จะทิ่ม
อ้าวพี่ตาท
อ่ะเยี่ยมเยี่ยมวัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างนั้นเลยนะคะพระสุ สู้เยี่ยมมาก
อาจารย์อย่าปล่อยนะอาจารย์ทิ่มนะ
ไม่ปล่อยที่ คุณต้องทำได้ไหม
ไม่ได้พี่สุแกตัวไออ่ะ
four and five เยี่ยมมากเลยป้าสุ
ว้ายหัวทิ่ม มันจะทิ่มไงยังเข้า
ว่าหัว
แต่คล้ายๆว่าเข้าได้ใช่ไหมแต่ไม่ตึง
ไม่ได้ เข้าได้แต่ว่ามัน
ทรงตัวไม่ได้
มันไม่เจ็บไม่อะไรแต่ว่ามัน
ทรงตัวไม่ได้เสีย
มันจะมันจะ
มันเหมือนต้องมีคน
สมดุล
ล้ม
คอยค่อยกดทีนิดทีนิดไง
อ่ะ
มันล้มมันจะล้ม
อ่ามันจะล้มมันจะหัวทิ่มสวย
แล้วสวยไหมเมื่อกี้สวยไหม
อืมแบบว่า
กับแนบนะ
ศีรษะพี่ต้องไปโค้งดมก้นตัวเองเนี่ย
ใช่ถูกต้องไงมันก็ฝึกทุกวันไง
เยี่ยมมากเยี่ยมอ่ะคุณตุ้งจะลองไหม
ไปลองดู
มามาเดี๋ยวลองทำเอง ก็เลยวางเพราะว่า
ก็เชียร์ใหญ่เลย
จะทิ่มหัวจะทิ่มไง
เอวมีปัญหา
ไม่ไม่คุณตุ้งยังไม่ได้ระดับเท่าพี่สุ
ใช่
จะไปทำอย่างพี่สุไม่ได้
ใช่ ใช่พี่สุอ่ะตัวไอ
ของพี่พี่ไม่เจ็บไม่อะไรไงแต่ว่ามันยังไม่เข้าไปทีไง
อ่ะ
ขากลางนอน
อย่างนั้นเลยจะโบตัน
เออเห็นไหมได้ตั้งเยอะอยู่โบตันช่วยได้นะนั่นน่ะ
อ่าดีมากเลยโบตันเยี่ยมเลยลูก ศอกหนูลูกศอกหนูต้องระนาบระนาบระนาบผนังสิลูกยังก้งก้งก้งกล่องกั้นแก่งอยู่เลย
ขาเบื้องหลังกางขาขวา
ตาขวาทำไมอาจารย์อีก
ปิดขาสิบห้าองศาสิลูกมันจะช่วยได้เยอะอ่าใช่ค่ะ อ่าแล้วงอศอกไปใหญ่ศอกหักไปงอศอกไปงอศอกไปเยี่ยมอย่างนั้นเลยจ้ะเยี่ยมมากเลยโบตันเก่งมากเลย
หัวมันจะทิ่มไง
ดีขึ้นมาเอาใหม่สิลูกโอ้ไม่อดทนเลยข้างข้าวไปมั่งสิกล้ามเนื้อยังไม่ได้จะตื่นตัวเลยไป เยี่ยม วัน
ในหัวจะถึงพื้นแล้วนะ
two อดทนลูก
อีกนิดเดียวถึงพื้นแล้ว
ที่ โอ้ โอเคนะถือว่าได้ท่าที่
เออหัวจะทิ่มพื้นแล้วหัว
นะ ถือว่าได้ท่าที่โอเคเลยโบตัน
ตรงนี้มัน
ใช่จะเข้าใจมันตึงไง
ตรงนี้มัน
ต้องมือพี่ลงเยอะไหม
มันก้นแล้วมันถึงก้นเลยนะ
เยอะสิพี่ลง
เยอะแล้วเหรอ
มันถึงก้นเลยนะ
เออเยอะแล้วพี่
มัน
เกือบเกือบฉากแล้วเกือบฉาก
สาวๆเต้นได้เลยเนี่ย
เมื่อกี้โบตันทำได้ดีมากเลยนะอาจารย์